คนพวกนี้ถ้าเขามีจิตใต้สำนึกเขาก็จะคิดได้แต่ถ้ามันฝังอยู่ในสันดานหรือเกินเลยสันดอนไปเนี่ยมันจะขุดให้ฟังมาเชื่อเราไม่ได้คนที่รับฟังคือคนที่แก้ไข
ครับ อืม ครับ
แต่ไอคนที่ไม่รับฟังไอที่เขาเรียกว่าตะแบง
อืม
มันมีเยอะ
ครับ
คนเรามีสองย่านถูกไหม
ครับ
คนเรามองแต่หน้าแต่ไม่มองกลับหลังติคนอื่นได้แต่ไม่เคยเอากระจกส่องหน้าตัวเองเพื่อติตัวเอง
อืม อืม ครับ
ไม่เคยรับฟังอะไรเลย
อืม
ว่าว่าว่าแต่ถามในไอ้พวกที่ว่าปีหนึ่งทอดกฐินพระป่าให้วัดกี่บาท
ครับ อืม
ทำบุญให้วัดกี่บาทต่อปี
ครับ ครับ
ถูกไหม
ครับ
มันมีอะไรหลายๆอย่างคนเราพระอาจารย์ไม่เคยสนใจคนพวกนี้ถ้าเก็บคำของคนพวกนี้มาไว้ในหัวนะ
โอ้โฮ
เรานี่คือคนบ้า
ใช่ครับ
พระพุทธองค์พระพุทธเจ้าโดนมากกว่าเรา
อืม
ทำไมท่านยังไม่สนใจเลย
อืม
ถ้าเราตั้งต้นที่จะทำคนในคุณงามความดีเรามีเป้าหมายที่จะทำจะไปสนใจกับอะไรกับไอ้พวกเสียงพวกนี้